จากกรณีดราม่าสนั่นโซเชียลกับประเด็นลีน่าจังกระชากวิกผมของแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรกลางไลฟ์สดขณะถ่ายทำรายการของพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาตันเจริญ ซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องทางแพรรี่ก็ไม่พอใจกับการกระทำดังกล่าวเป็นอย่างมาก พร้อมกับประกาศไม่ขอร่วมงานกันอีกซึ่งต่อมาลีน่าจังก็ได้ออกมาขอโทษแพรรี่ยืนยันทำไปเพราะความเอ็นดู แต่อาจจะหยอกแรงไปหน่อย แต่ไม่นานก็บอกว่าจะไปแจ้งความแพรรี่ เพราะโพสต์ด่าตนทั้งวันไม่หยุด และก็มีการเข้าไปแจ้งความทันที
แม่ดีแม่สวยในชุดแม่คืออลังการมาก
เอ อ
ไม่มีใครสวยนางสาวไทยคือชิดซ้ายเพราะแม่สวยกว่าล้านเท่า
เออ
อ่า
เออเอาเอารักกันเฉยเลย เออ รักเฉยเลย
หลุดจริง เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะถ่ายงานให้ลูกค้า
ล่าสุดแพรรี่ได้วิดีโอคอลเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เล่าความรู้สึกว่าค่อนข้างตกใจ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีภาพอะไรในลักษณะแบบนี้ออกไปจนกลายเป็นประเด็นดราม่า ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนเรื่องที่ลีน่าจังจะฟ้องให้เขาฟ้องไปเลย ถ้าเขาจะฟ้องหนูก็ต้องฟ้องกลับในมุมของหนูเหมือนกัน หนูรู้สึกว่าในเคสแบบนี้หนูเป็นผู้ถูกกระทำ ยืนยันว่าหลังเกิดเหตุหลังไลฟ์สดจบไม่ได้มีการเคลียร์กัน เขาไม่ได้มาบอกว่าขอโทษ เขายังตบมือชอบใจ ถามว่าถ่ายทันไหม ซึ่งอารมณ์ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าอยากกลับบ้านเลย แต่พี่มดดำก็ดีนะคะ เขามา take care มาขอโทษ พิธีกรที่ทำร่วมกับเขาก็มาขอโทษ แค่รู้สึกว่าหนูรู้สึกแย่ หนูต้องกลับตอนนั้นเลย หนูไม่พร้อมที่จะคุยกับเขา เรื่องนี้ไม่ได้มีการติดต่อมาขอโทษโดยตรง แต่ตนอยากจบไม่เจ้าคิดเจ้าแค้น ซึ่งต้องจำและเป็นบทเรียน ส่วนตัวไม่สะดวกใจในการที่จะร่วมงาน หรือไปปรากฏอยู่ในเฟรมใดๆร่วมกับเขาอีก หนูให้เกียรติเขาเคารพเขา เรียกเขาว่าแม่ทุกคำ แต่เขากลับคิดว่าสิ่งที่หนูทำให้กับเขาคือสิ่งที่เขาสามารถแสดงพฤติกรรมยังไงกับหนูก็ได้ ในฐานะที่หนูเด็กกว่า ผู้ใหญ่แบบนี้หนูไม่เคารพ และไม่ควรเข้าใกล้อีกตลอดชีวิตและขอฝากบอกลีน่าจังด้วยว่าอยากให้เอาเคสหนูเอาการกระชากวิกในครั้งนี้เป็นบทเรียนกับตัวเขา ในการที่เขาจะเรียนรู้ในการที่เขาจะเคารพและให้เกียรติคนอื่น ที่แม้จะอายุน้อยกว่าเขา อย่าทำกริยาต่ำทรามแบบนี้อีก ไม่ว่ากับใคร แค่ต่างคนต่างอยู่ อย่าได้จองเวรจองกรรมกันอีกเลย ขอไม่ขอเจอหน้าผู้หญิงคนนี้อีก เจอกันอีกทีชาติหน้าดีกว่าค่ะสำหรับไพรวัลย์วรรณบุตรเกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นชาวจังหวัดจันทบุรี อดีตพระสงฆ์ฉายาพระมหาไพรวัลย์วรวัณโณ ไพรวัลย์บวชเป็นสามเณรที่วัดพิพัฒน์มงคลจังหวัดสุโขทัย เข้าเรียนนักธรรมและบาลี จนสามารถจบปริญญาธรรมเจ็ดประโยคได้สำเร็จ ต่อมาจึงได้ไปอาศัยที่วัดสร้อยทองจังหวัดกรุงเทพมหานคร เพื่อเรียนนักธรรมชั้นเอก และสามารถจบเปรียญธรรมเก้าประโยคได้สำเร็จ ซึ่งไพวันถือว่าเป็นสามเณรรูปแรกของจังหวัดสุโขทัยที่สามารถจบเปรียญธรรมชั้นนี้ได้ เมื่อครบอายุบวชหรือ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ก็ได้รับอุปสมบทเป็นพระภิกษุนาคหลวงจากพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้รับฉายาวรวันโนต่อมาก็ได้เข้ารับการศึกษาต่อจนจบการศึกษาปริญญาโทคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วย ไพวันวรรณบุตรจึงได้รับมอบหมายให้เป็นพระสอนพระปริยัติธรรมที่สำนักเรียนวัดสร้อยทอง ไพวันวรรณบุตรขณะที่ดำรงสมณเพศได้ตัดสินใจลาสิกขาเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันเนื่องมาจากความอยุติธรรมในวงการสงฆ์ที่ไม่ต้องการให้ท่านเผยแพร่กิจของสงฆ์ที่ควรปิดเป็นความลับซึ่งในพิธีลาสิกขาก็ได้พระมหานพันธ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกตเป็นผู้ทำพิธีให้ และมีพระมหาสมปอง และพระมหาทองสุขเป็นพยาน หลังจากการลาสิกขาไพวันวรรณบุตรก็ได้ประกอบอาชีพเป็นครีเอเตอร์ นักเขียนและนักแสดงอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งล่าสุดในปัจจุบันได้หันตัวมาประกอบอาชีพค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นขนมน้ำพริก หรือว่าทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรี และล่าสุดไพวันวรรณบุตรก็ได้เป็นพิธีกรชื่อดังเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ